ฝันเป็นจริง สาม ตัวเน้นๆ เด่นหางนี้นะ สิบหก สิงหาคม หกห้า
I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning.
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่มีเจตนาอื่นใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีค่ะทุกคนมาแล้วหลังจากที่หยุดไปหนึ่งวันเหมือนหยุดหนึ่งเดือนเลยนะคะ คิดถึงทุกคนเลยนะคะ ด้วยรักจากใจมาพร้อมกับการบ้านชุดใหม่มาค่ะ ถ้าคุณเหงาเราคือเพื่อนนะคะ บางคนเรียนไปกาข้อสอบไปเก็บทุกเม็ดทุกหน่วยเตรียมหวานอีกแล้ว ช้าเดี๋ยวไม่ทันเข้าห้องสอบวะซ่านนะคะอ่ะนึกอะไรออกกาอย่างเดียวเต็มเหนียวไปเลยแม่นะคะอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ทุกคนเริ่มจากชุดตัวเลขของฝันเป็นจริงนะคะสำหรับงวดนี้ สิบหก สิงหาคมสำหรับงวดที่ผ่านมาฝันเป็นจริงไม่เข้าหลุดนะคะ ทุกคนสำหรับงวดนี้ฝันเป็นจริงให้มาหางเดียวเลยนะคะสามตัวเน้นๆนั่นก็คือเลข ห้าเจ็ดสี่ สองตัวตัดเล่นจะมีเลข ห้าเจ็ด เจ็ดสี่ และเลข สี่ห้า นั่นเองอีกครั้งนะคะสามตัวเม็ดเดียวนั่นก็คือเลข ห้าเจ็ดสี่ สองตัวจะมี ห้าเจ็ด เจ็ดสี่ และเลข สี่ห้า นั่นเองฝั่งซ้ายนะคะทุกคนส่วนฝั่งขวาก็เป็นเลขสองตัวท้ายนั่นเองนะคะสำหรับเลขรางวัลเลขท้ายสองตัวเขาให้มานั่นก็คือเลข สามหนึ่ง สามเก้า สามสอง และ สามแปด นั่นเองนะคะ สามหนึ่ง สามเก้า สามสอง และ สามแปด สำหรับเลขฝันเป็นจริงส่วนสามตัวก็คือเลข ห้าเจ็ดสี่ นั่นเองที่เป็นตัวเน้นของฝันเป็นจริงนะคะแน่นอนเลย ห้าเจ็ดสี่ นี้ตรงกันเลยนะคะกับเลขของแอดพอยแอดพอยก็ให้ ห้าสี่เจ็ด มาเช่นเดียวกันตัวเดียวเน้นๆบนฟ้านั่นก็คือเลข สี่เจ็ด สามตัว ห้าสี่เจ็ด ตรงกันเลยกับเลขฝันเป็นจริง ห้าเจ็ดสี่ อ่ะมาลุ้นไปด้วยกันว่าฝันเป็นจริงจะเข้าไหมสำหรับงวดนี้ซึ่งแอดมินเจอมาก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆนะคะและตามมาติดๆที่ชุดตัวเลขใบนี้นะคะทุกคนไม่มีฉายานะคะทุกคนแอดมินเจอมาอีกทีนึงเป็นข้อมูลใหม่แอดมินก็เจอมาเช่นเดียวกันเลยนำมาฝากสำหรับงวดใหม่ สิบหก สิงหาคมนะคะเรามาดูสถิติของเขากันก่อนเลย สิบหก กรกฎาคมให้ ห้าสาม งวดนี้ก็เข้านะคะและต่อมา หนึ่ง สิงหาคมให้ สี่หนึ่ง นะคะทุกคนก็เข้า หนึ่งสี่ ออกเป็นตัวกลับนั่นเองสังเกตเลยนะคะสองงวดที่ผ่านมาก็จะเข้าลงล่างนั่นเองอ่ะมาลุ้นกันสำหรับงวดที่สาม สิบหก สิงหาคมให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับงวดนี้บนฟ้าลงล่างสองตัวตรงๆจะมีเลข แปดสอง แปดสาม สามสอง แปดเก้า สามเก้า และ สามแปด นั่นเองนะคะอีกครั้งนะคะ แปดสอง แปดสาม สามสอง แปดเก้า สามเก้า และเลข สามแปด นั่นเอง สามเก้า ก็ถือว่าตรงกันเลยกับเลขทูปปู่นะคะส่วนเลขเน้นย้ำของเขาน่าจะเป็นเลข แปดสาม สามแปด เนื่องจากว่ามีทั้ง สามแปด และ แปดสาม เขาให้สองหางนี้มาด้วยนะคะทุกคนอ่ะมาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ว่าจะเข้าอีกเป็นสามงวดติดไหมนะคะและมาต่อกันด้วยเลขของแอดลือลั่นสนั่นเมืองให้มาสำหรับงวดนี้ สิบหก สิงหาคมเน้นลงล่างสามหางเน้นๆด้วยการนั่นก็คือเลข ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ และเลข ห้าแปด นั่นเองอีกครั้งนะคะ ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ และเลข ห้าแปด นั่นเองแน่นอนเลยก็ถือว่ามีเลขเด่น ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ของแอดลือลั่นนี้ตรงกันกับหลายเจ้าหลายสำนักเช่นเดียวกันสำหรับเลข หนึ่งห้าห้าหนึ่ง นะคะทีนี้มาดูกันที่เลขคู่โต๊ดบนฟ้าใบเหลืองให้มาสำหรับงวดที่แล้วก็หลุด สิบหก สิงหาคมให้มาสองหางเน้นๆนั่นก็คือเลข สี่ศูนย์ และ สี่เจ็ด นั่นเองนะคะอีกครั้งนะคะ สี่ศูนย์ และ สี่เจ็ด นั่นเองสำหรับคู่โต๊ดบนฟ้าใบเหลืองงวดนี้ สิบหก สิงหาคมมาลุ้นไปด้วยกันซึ่งก็ถือว่ามีเลข สี่เจ็ด นี้ตรงกันเลยกับเลขตัวเน้นของแอดพลอยแอดพลอยก็ให้เน้นหางเดียว สี่เจ็ดเจ็ดสี่ เช่นเดียวกันและยังตรงกันอีกกับฝันเป็นจริงนะคะทุกคนฝันเป็นจริงก็ให้ สี่เจ็ด มาเช่นเดียวกันก็มาตรงกันเลยกับเลขของคู่โต๊ดบนฟ้านะคะมาต่อกันด้วยกับเลขลับใบนี้นะคะทุกคนให้มา สิบหก สิงหาคมบนฟ้าลงล่างมีเลข สี่ศูนย์ สี่สอง ห้าศูนย์ และเลข ห้าสอง นั่นเองนะ สี่ศูนย์ สี่สอง ห้าศูนย์ และเลข ห้าสอง นั่นเองก็มาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงก็ถือว่ามีเลข ห้าศูนย์ กับเลข ห้าสอง นี้ชนกันเลยนะคะกับเลขตารางของแอดแพนแพนพารวยถือว่าสองหางนี้มาตรงกันเลยกับเลขของแอดแพนแพนพารวย ห้าศูนย์ ห้าสอง ตรงกันกับเลขลับวงในใบนี้นะคะทุกคนอ่ามาลุ้นกันว่าจะมาไหมสำหรับงวดนี้ สิบหก สิงหาคมมาลุ้นไปด้วยกันว่าเลขไหนจะเข้าเจ้าไหนจะวินนะคะทุกคนพอใกล้วันก็เริ่มตื่นเต้นอีกแล้วนะคะทุกคนหายใจยังไม่ทั่วท้องเลยวันที่ สิบหก สิงหาอีกแล้วนะคะอ่ะมาตื่นเต้นไปด้วยกันสำหรับงวดนี้นะคะทีนี้มาดูการที่เลขของไอ้ไข่ให้โชคให้มาสำหรับงวดนี้นะคะงวดที่แล้วก็หลุดนะเลขท้ายสองตัวของไอ้ไข่ให้โชคจะมีเลข แปดเก้า เก้าหนึ่ง และเลข เก้าศูนย์ นั่นเองอีกครั้งนะคะ แปดเก้า เก้าหนึ่ง และเลข เก้าศูนย์ นั่นเอง สามหางนะคะทุกคนสำหรับงวดนี้ สิบหก สิงหาคม ซึ่งเลข เก้าศูนย์ นี้ก็เป็นเลขของอายุพระพันปีหลวงนั่นเองนะทุกคนสำหรับเลข เก้าศูนย์ นะอ่ะมาลุ้นการส่วนเลข ห้าเจ็ดสี่ ที่ฝันเป็นจริงให้ก็คือพศพระพันปีหลวงนั่นเองนะอ่ะมาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงสำหรับงวดนี้เลขดังเลขมงคลจะมาไหมเนื่องจากว่างวดที่ผ่านมาก็มา ห้าเก้าสี่ อยู่นะคะทุกคนอ่ะทีนี้มาต่อกันด้วยเลขของแอดส่วนแตงสำหรับใบนี้เป็นชุดเน้นชุดตัดนะคะ สิบหก สิงหาคมแอดส่วนแตงให้มา สาม ตัวจะมี สาม หางด้วยกันนั่นก็คือเลข สองเจ็ดห้า สี่เจ็ดห้า และ เจ็ดหนึ่งห้า นั่นเองส่วน สอง ตัวก็คือ หนึ่งห้า สองห้า และ เจ็ดห้า ที่เป็นชุดเน้นชุดตัดของแอดส่วนแตงนั่นเองนะคะแน่นอนเลย สี่เจ็ดห้า นี้ตรงกันเลยกับเลขของฝันเป็นจริงฝันเป็นจริงให้ ห้าเจ็ดสี่ มานะคะและ สี่เจ็ดห้า ของแอดส่วนแตงนี้ตรงกันเลยกับเลขของแอดพลอยแอดพลอยให้ ห้าสี่เจ็ด มาเช่นเดียวกันอ่ะมาลุ้นไปด้วยกันส่วนเลข สอง ตัวของแอดส่วนแตงก็ถือว่ามีเลขเด่น หนึ่งห้า นั่นเองนะคะก็ถือว่ามีเลข สองห้า นี้ตรงกันเลยกับเลขตารางของแอดแพนแพนพารวยเช่นเดียวกันนะคะมาดูการที่เลขของแอดประกอบกันบ้างดีกว่าสำหรับวันนี้นะคะ สิบหก สิงหาคมแอดประกอบให้มา สาม ตัวหางเดียวเน้นๆเลยนั่นก็คือเลข ศูนย์สี่เจ็ด นะคะทุกคนตัดเล่น สอง ตัวจะมีเลข ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด และเลข สี่เจ็ด นั่นเองอีกครั้งนะคะ สามตัว ศูนย์สี่เจ็ด สองตัวก็คือ ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด และเลข สี่เจ็ด นั่นเองแน่นอนเลย สี่เจ็ด นี้ก็ตรงกันเลยนะคะ ทุกคนกับเลขของแอดพลอยตัวเน้น สี่เจ็ด แล้วก็ตรงกันเลยกับเลขของฝันเป็นจริงนั่นเองนะคะสำหรับเลข สี่เจ็ด อ่ะมาลุ้นไปด้วยกันว่าจะมาไหมสำหรับเลขนี้ สิบหก สิงหาคม ซึ่งแอดมินเจอเลขของแอดประกอบมาก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆในคลิปนี้นะคะและทีนี้มาดูกันที่ชุดสรุปของแอดมรกตนั่นเอง ซึ่งก่อนหน้านี้แอดมินแนะนำมาฝากแล้วเลขของแอดมรกตนั่นก็คือใบนี้นั่นเองนะคะงวดที่แล้วให้เน้นลงล่าง หนึ่งสี่ ก็มาจริงๆ และสำหรับงวดใหม่เลขเน้นลงล่าง สิบหก สิงหาคมแอดมินได้นำมาฝากแล้วก่อนหน้านี้นะคะทุกคนเลขเน้นลงล่าง สาม หางจะมี ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ และ ห้าเก้า สำหรับเลขของแอดมรกตสำหรับใบนี้แอดมินจะให้ดูชุดสรุปของเขานั่นเองเนื่องจากว่าฝั่งซ้ายเขาให้เลขสรุปบนฟ้ามาด้วย สิบหก สิงหาคมนะคะ มี สาม ตัว สอง หางด้วยกัน นั่นก็คือเลข หนึ่งศูนย์หก เจ็ดศูนย์หก นะคะ สอง ตัวก็คือ ศูนย์หก และ หกศูนย์ นะคะ ที่เน้นบนฟ้าหางเดียวเลยนะคะ นั่นก็คือเลข หนึ่งศูนย์หก สอง ตัวก็คือ ศูนย์หก หกศูนย์ งวดนี้ สิบหก สิงหาคมจากแอดมรกตนะคะ ส่วนเลขเน้นลงล่างนำมาฝากแล้วก่อนหน้านี้ ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ และ ห้าเก้า นั่นเองนะคะ อ่ะมาลุ้นไปด้วยกันสำหรับงวดนี้นะคะ และทีนี้มาดูกันที่ใบนี้เป็นข้อมูลใหม่ แต่ว่าเป็นข้อมูลที่มีอยู่จริงนะคะ ทุกคนงวดที่แล้วก็มีคนถูกกับใบนี้เช่นเดียวกันสอสนามบินน้ำนะคะ ให้มาสำหรับงวดที่แล้ว สี่เก้าห้า นะคะ ทุกคนเลขออก ห้าเก้าสี่ ก็ถือว่าเข้า สาม ตัวสำหรับงวดหนึ่งสิงหาคมจากสอสนามบินน้ำนะอ่ะมาลุ้นกันสำหรับงวดใหม่สอสนามบินน้ำ สิบหก สิงหาคมให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สาม ตัวจะมี สี่เจ็ดหนึ่ง สี่เจ็ดสอง สี่เจ็ดห้า ฝั่งขวาก็คือ สี่แปดหนึ่ง สี่แปดสอง และ สี่แปดห้า นั่นเอง เห็นไหมคะ ก็มี สี่เจ็ดห้า อีกแล้ว ซึ่งตรงกันเลยกับเลขฝันเป็นจริง และตรงกันเลยกับเลขของแอดพลอย และยังตรงกันอีกกับเลขของแอดสวนแตง สี่เจ็ดห้า สี่ห้าเจ็ด อ่ะ มาลุ้นไปด้วยกันสำหรับงวดนี้ สิบหก สิงหาคมนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้นำมาแบ่งปันเพื่อนๆ เพื่อให้เป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจ ส่วนการตัดสินใจนั้นขึ้นอยู่กับทุกท่าน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย เฮงเฮงรวยรวยสอบผ่านได้ที่หนึ่งเลยนะคะ ใครไม่ปังเราปังนะคะ เป็นนักเรียนมาเกือบปี เพิ่งสอบติดงวดนี้ค่ะครู โอ้ตายแล้วนะคะอ่ะทั้งดีใจทั้งหัวเราะนะคะ แต่ละคนก็พอให้แอดมินมีรอยยิ้มนะคะ ดีใจทุกครั้งเลย เวลาเห็นคนสอบผ่านนะคะ แต่ก็มีบางส่วนนะคะที่สอบตั้งแต่มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภายังไม่ผ่านเลยนะคะ ลากยาวมาจนถึงจะปลายปีแล้วก็มีนะคะ แป๊บเดียวก็จะสิ้นปีอีกแล้วนะคะสำหรับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ทุกคนด้วยความห่วงใยนะคะ และสำหรับวันพรุ่งนี้ถ้ามีตัวเลขแอดมินก็จะมาอีกนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟัง ถ้าชอบคลิปนี้กดติดตามไว้นะคะ ผิดพลาดประการใด แอดมินต้องขออภัยมาณที่นี้ จนกว่าจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแห้งสุขูสุขคนอย่าเจ็บอย่าจนสวัสดีค่ะ ให้พี่น้องเฮ่งเฮ่งมั่นหมานสุขูสุขคนเด้อค่ะเด้อ
I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.